ຄວາມຊິສູ້ນຳອ້າຍໄດ້ບໍ່ ໄປຢູ່ເຮືອນຫໍສະຫວັນຫ້ອງເຊົ່າ ຄວາມຖະໜອມບໍ່ນໍຮັກເຮົາ ຍາມເສົ້າຊິຢືນຄຽງຂ້າງອ້າຍບໍ່ ຮັກນວນນ້ອງອ້າຍນີ້ຮັກຈິງເກີນຮ້ອຍ ແຕ່ບຸນນ້ອຍ.
นะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปถ่ายงานก่อนส่งเหมือนทุกคลิปเลยนะครับ ตัวนี้เป็น Pre Cross 3 ทางนะครับ เป็นรุ่น SC 2021 นะครับ นี่เลยนะครับ SC 2021 นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปของตัว 3 ทางเลยก็ว่าได้นะครับ ก็คือจะมีบลูทูธในตัว แล้วก็มีสวิตช์ boost เบสกลางแหลมให้นะครับ นี่เลยนะครับ ถ้าเกิดกลางไม่แรง แหลมไม่แรงก็สามารถยกได้ ส่วนเบสนี่จะเป็นเบส2 สเต็ปนะครับ ท่านไหนที่ต้องการเบสแข็งๆ ก็ไม่ต้องยกขึ้นนะครับ แล้วก็จะปรับตรงนี้ได้ด้วยเนี่ยนะครับ ตรงนี้ปรับได้ตามตู้ลูกค้าเลยนะครับ ถ้าท่านไหนชอบแบบแนวนุ่มๆ ลึกๆ นะครับ ฟังสบายๆ ก็ยกขึ้นนะครับ เบสก็จะลูกใหญ่นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ตู้ของลูกค้า แล้วก็แล้วแต่ความชอบของลูกค้าด้วยนะครับ ตัวนี้ 6,300 บาทนะครับ จริงๆ มันก็ปรับได้อยู่แล้วเนี่ย ตรงนี้ก็ปรับได้แล้วนุ่มแข็งนะ แต่เพียงแต่ว่าบางทีเนี่ย มันยังแข็งไม่พออะไรเงี้ย ลูกค้าบางท่านจริงๆ นะ ที่ชอบแนวแข็งๆ ถ้าส่วนมากก็จะต้องการแต่แนวนุ่มๆ นะครับ อันนี้ก็ทำเผื่อไว้ให้ท่านที่เอาไปแข่งเอาไปอะไรเงี้ยก็สบายมากนะครับ ได้หมดนะครับ ก็เป็นของลูกค้าจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ก็ขอบพระคุณลูกค้าท่านนี้เป็นอย่างสูงเลยนะครับ ที่ไว้ใจใช้บริการนะครับ